เวย์โปรตีน
ใช่ต้องกินโปรตีน
ค่ะ
กินโปรตีนกินโปรตีน เรารู้เรื่องภายนอกแต่ไม่รู้เรื่องภายในว่าฉันแพ้เวย์โปรตีนหรือโปรตีนที่มาจากสัตว์โปรตีนที่มาจากวัว
อืม ครับ
ค่ะ
แต่เราก็ต้องกินนะคือยังไงก็ตามโปรตีนไม่ว่าจะถ้าเกิดกินไม่ได้มันก็ต้องหาอย่างอื่นที่มาทดแทนได้
นั่นแหละ ใช่ หาทางเลือกโปรตีนพืช
อืม
อืม
มาจากอะไรได้บ้างถั่วหลายประเภทเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
รอ
ครับ
และสุดท้ายเรามาเจออะไรที่เราสามารถที่จะ
เออ
นี่เลยครับ
ทานแล้วก็ฟิตได้ขนาดนี้
นี่ครับโบต้าพีครับ
นั่น มีหน้าคุณด้วยชื่ออะไรนะ
โบต้าพี
โบต้าพีตัวนี้คืออะไร
<laughs> คือ ผมจะบอกว่าเขาเข้ามาในช่วงเวลาที่ดีมากนะเขาเข้ามาในช่วงเวลาที่ผมเริ่มตัดสินใจที่จะฝึกกินมังสวิรัติ
อืม อืม
กินเนื้อสัตว์น้อยลงแล้วก็หาโปรตีนทางเลือกใหม่ เราเลยได้คุยกันแล้วเราชอบวิสัยทัศน์เขาว่าเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ โปรตีนจากพืชเนี่ยมันมีประโยชน์มากแต่คนไม่ค่อยรู้กัน
ค่ะ
อืม
แล้วพอเข้ามาเจอเวลาช่วงเวลาเนี้ยมันแบบเหมาะเจาะเลยผมบอกเฮ้ยผมยินดีเต็มใจที่จะร่วมงานด้วยเพราะผมอยากให้
อืม อืม
ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เป็นแบบผมแพ้โดยไม่รู้ตัว
ครับ
อืม
แพ้โดยไม่รู้ตัวหาสาเหตุไม่ได้แล้วโปรตีนจากพืช ที่มันผ่านการผลิตมาอย่างดีเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราได้รับโปรตีนเราได้รับวิตามิน
แล้วอย่างนี้มันจะเหมือนกันไหมคะพี่ก๊อตระหว่างโปรตีนที่ได้รับจากสัตว์
สัตว์
ต่างๆกับโปรตีนที่ได้รับจาก
อ่าฮะ
จากพืช
พืชต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรความต้องการที่ร่างกายต้องการหรือว่าอะไรต่างๆ คุณภาพมันจะเหมือนกันไหม
ผมว่าอันนี้ต้องแล้วแต่การศึกษาของแต่ละคนด้วยนะบางคนก็ถูกกับโปรตีนแบบนั้นแต่สำหรับผมอ่ะผมตรวจ
ค่ะ อืม
swab DNA ด้วยผมตรวจเลือดด้วยแล้วดูว่าผมแพ้อะไรเพราะผมแพ้เรื้อรังมาเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
7-8 เดือนอ่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายพอผมเพิ่งมารู้ว่าอ๋อเมื่อก่อนที่มันไม่เคยออกอาการเพราะว่าเรายังเด็กอยู่
ค่ะ
มันยังสามารถขับของเสียออกไปได้
อืม
อืม
แต่พอโตขึ้น ไม่ได้แล้ว
มันไม่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไม่ใช่กินยาแก้แพ้
ค่ะ
แต่เลือกอาหารใหม่ทั้งอาหารหลักแล้วก็อาหารเสริม
ก็ต้องทานต้องแก้ที่ต้นเหตุด้วย
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เห็นในภาพมันขึ้นพี่นึกว่ามันเป็นผงนั่นน่ะ
เป็นเม็ดครับ
อ๋อเป็นเม็ดเหรอ
เป็นเม็ดครับเป็นเม็ดครับ
อืม
เป็นโปรตีนเป็นเม็ดเหรอ
ใช่
แล้วมันต้องกินบ่อยไหม
จริงๆแล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราเลยแต่จริงๆผมอยากให้ดูสรรพคุณมันนิดนึงว่า ผมใช้คำว่าอะไรดี ทุกอย่างต้องอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีหมด
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างอยู่เกณฑ์ที่พอดีอะไรที่มากเกินไปไม่ดีทั้งนั้น
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นอาหารเสริม
ค่ะ
พี่ขอดูหน่อยได้ปะ
ซึ่งมาเสริมอาหารหลัก
หลายๆคนอยากทราบทางบ้านอยากทราบวิธีการ
แกะได้ไหมแกะนะ
ได้ครับ
ทาน
ถ้าแกะแล้วพี่แฮปเลยนะ
ยัง เฮ้ย
ทำไม
ได้ให้ลองทานยังไงให้ได้ผลทานยังไงให้รู้สึกว่ามันได้ผลดีต่อตัวร่างกายเรา
ผมจะบอกว่าทุกอย่างมันเสริมกันหมดการออกกำลังกายการพักผ่อนให้มองว่านี่เป็นอาหารเสริมที่
อื
ค่ะ
เป็นส่วนเล็กๆ
ม
อืม
ที่ช่วยดูแลร่างกายของเรา
ค่ะ
ครับผม
เออ
แล้วมันต้องกินวันละเท่าไหร่อ่ะ
ส่วนตัวผมกินวันละ5 เม็ด
อืม
ตอน
โดยประมาณเช้า
ตอน คือตื่นมาก็5 เม็ดใส่เลย
ผมจะกินบางวันผมกินควบคู่กับอาหารบางวันผมกินก่อนอาหารบางวันผมก็กินหลังซ้อม
ค่ะ
แล้วแต่ทีนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยไปคำนวณมาแล้วว่าตัวเองต้องการโปรตีนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะพี่ก๊อตแล้วอย่างเจ้าเนี่ยโบต้าพีเนี่ยเหมาะ
อืม
จ้ะ
กับใครบ้างใครที่แบบจำเป็นที่จะต้อง
โอเคจริงๆเหมาะกับทุกคนที่ร่างกายเรายังต้องการสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีนอยู่เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับทุกคน
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใช้ได้หมด
จริงๆหลายๆคนแอบเข้าใจว่าโปรตีนเหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายเยอะๆหรือต้องการจะบิ้วหุ่น
ยกเวท
ไม่เกี่ยวสารอาหารโปรตีน มีความจำเป็นต่อมนุษย์ <laughs> ทุกคนสัตว์ก็ด้วย
ทุกคนจำเป็น เพราะโปรตีนมันไปช่วยซ่อมแซมร่างกายเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ประเด็นก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าอาหารที่เรากินทุกวันที่เป็นอาหารหลักโปรตีนพอหรือเปล่า
อันนี้เรื่องจริงนี่จะบอกข้างหลังน่าสนใจมากเลยนะ
อืม ถูก
ครับ
ส่วนประกอบสำคัญนะ มีผงถั่วแดง
ครับ
ผงถั่วดำผงถั่วเขียวและผงถั่วขาวทั้งหมดมาจากตระกูลถั่วหมดเลย
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นโปรตีนพืช
ใช่ครับ
อืม
แต่ในนี้เขาบอกว่าทานสำหรับคนทั่วไปนะ
ครับ
วันละ 2 ถึง 3 คุณล่อ
ครับ
5 เลยนะ
คือ พอเราออกกำลังกายเรารู้ว่าปริมาณโปรตีนที่ผมต้องการต่อวันแต่ละคนมันมีความต้องการไม่
อืม ใช่ใช่
อืมค่ะ
เท่ากัน เพราะฉะนั้น
อย่างนี้ผู้ชายควรจะกินมากกว่าผู้หญิงไหม
ผมว่าขึ้นอยู่ความต้องการว่าเขาอยากได้อะไร
อืม
อืม อ่ะ
อยากได้อะไร
เฮ้ย
ณตอนนี้ก็คือโบต้าพีคือรับ ตัวแทนจำหน่ายด้วย
ครับ
ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ะถ้าสนใจก็คือสอบ
แต่อีกนิดนึงอันนี้มันจะเป็นรุ่น
อ่ะ
limited นะ
รุ่น limited คือยังไงบ้างความพิเศษ
ทำไมอ่ะ
จริงๆทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ความพิเศษคือมีรูปผม
อ๋อ
<laughs> ไปขายพี่ตุ๊กกี้ไป
มันเป็นรุ่น แต่จริงๆนะถ้าสมมติว่าเป็นแบบชนีที่ต้องการโปรตีนก็อยากได้ limited มาครอบครองไว้ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรไปที่เบอร์หน้าจอเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
114
0211480
8026 แล้วก็ถ้าเกิดสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถติดต่อได้ตอนนี้มีมากกว่า
ค่ะ
2,000 คนแล้วเหรอโอ้ยเฉพาะสินค้าขายดี